สวัสดีค่ะทุกคนพบกับลุงเด้งป้าไก่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านหอแว่นค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ลุงเด้งป้าไก่เข้ามาวัดสายตานะคะ เพื่อตัดแว่นเลนส์ progressive อันใหม่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะทางร้านแจ้งว่าแว่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาดูแว่นใหม่ของลุงเด้งป้าไก่กันค่ะ ต้องบอกว่าที่ร้านหอแว่นนะคะ เขามี BVAX Master ด้วยค่ะ ก็คือผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะช่วยเราเลือกกรอบแว่น แล้วก็ช่วยเลือกเลนส์ progressive ที่ตอบโจทย์เราได้มากที่สุด เครื่องมือเขาทันสมัยมาก ๆ เลยค่ะทุกคน เลนส์ progressive นะคะ ก็คือเลนส์ที่จะช่วยให้เรามองเห็นได้แบบคมชัดในทุกระยะนะคะ แล้วก็ยังเป็นเลนส์ที่ไร้รอยต่อค่ะ ออกแบบเฉพาะบุคคลเลยนะคะ ซึ่งแว่นใหม่ของลุงเด้งป้าไก่นะคะ จะเป็นเลนส์ progressive แบบ สอง ระยะค่ะ อีกชื่อหนึ่งก็จะเรียกว่า Office Lens ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลุงเด้งป้าไก่นะคะ จะทำงานอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ก็จะใช้แค่เลนส์ระยะกลางกับระยะใกล้เท่านั้น Office Lens แบบนี้นะคะ จะเหมาะกับลุงเด้งป้าไก่มากๆ ขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือแว่นใหม่ของลุงเด้งป้าไก่นะคะ อันนี้ของป้าไก่นะคะ แล้วก็อันนี้ของลุงเด้ง เดี๋ยวป้าไก่ลองเลยแล้วกันเนาะ
อ่านหนังสือก็เหลือบลงข้างล่างนิดนึงนะครับ
โอ้ เลนส์ progressive แบบ สอง ระยะนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่า Office Lens นั่นเองนะคะ
ถูกต้อง
ระยะกลางก็จะเป็นการเจาะมองคอมพิวเตอร์
จอคอมถูกต้องครับระยะกลาง
แล้วก็ระยะใกล้ก็จะเป็นการแบบกำลังนั่งพิมพ์โหมัน
ถูกต้อง
perfect มากเลยอะ นี่นะคะ ยิ่งตัวจิ๋วๆแบบนี้นะคะ อ่านได้สบายมากเลยค่ะ ซึ่ง ถ้าถอดแล้วนะ อ่านไม่ออกเลยทุกคน และที่สำคัญนะคะเลนส์ progressive นะคะ จะมีกี่ระยะก็ตามนะคะ นี่เลนส์เขาแบบว่าไร้รอยต่อนะคะ เนียบสุดๆเลยทุกคน แล้วก็ตัดแสงสีฟ้าด้วยอันนี้คือเลนส์ปกติทั่วไป
ใช่ครับ
ฟ้าจะทะลุ
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนั่งทำคอมเยอะๆนะคะ อย่างลุงเด้งป้าไก่นะนั่งตัดคลิปตัดรีวิวกันไปแบบทั้งวันทั้งคืนนะคะ แบบนี้นี่คือตอบโจทย์สุดๆเลย
ไม่น่าเชื่อว่าตัวเล็กสุดก็อ่านออกเว้ย <laughs>
ก็หลังจากที่เรารับแว่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูแล้วว่าโอเคแว่นใช้ได้นะคะ คราวนี้ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาดูว่าแว่นของเราเนี่ยนะคะ เข้ากับหน้าของเราพอดีหรือเปล่านะคะ ไม่งั้นแบบว่าเดินนั่งยืนยืนนี่คือแบบว่าอาจจะหล่นได้ <laughs> เสียดาย แล้วก็ที่หอแว่นนะคะเขามี BVAX Warranty ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าตัว warranty ของเขานะคะ มีอะไรบ้างค่ะอืม
กรณีที่ลูกค้าใส่ไปแล้วใส่ไม่สบายตาหรือมีปัญหาช่วงแรกค่ะ ต้องปรับตัวสักประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ ตัวนี้ก็คือเราจะแก้ไขให้เบื้องต้นอยู่แล้วกับสองก็คือประกันเบอร์สายตาหนึ่งปีใส่ไปแล้วหนึ่งปีลูกค้าอาจจะใช้ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เดือน แล้วรู้สึกว่าสายตาเปลี่ยน พอมาวัดปุ๊บสายตาเปลี่ยนมากกว่าสอง step เราแก้ไขให้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยค่ะก็คืออยู่ที่หนึ่งปีเราเปลี่ยนให้หนึ่งครั้งเลยค่ะลูกค้า
อื ม
แล้วก็อีกประกันหนึ่งก็คือการเคลือบโค้ดหน้าเลนค่ะรับประกันสูงสุดถึงสามปีกรอบแว่นถ้าลูกค้านั่งทับแตกหักตามจุดเชื่อมต่อที่อยู่ในเงื่อนไขประกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ประกันให้ใหม่ก็คือเปลี่ยนให้เลยภายในหนึ่งปีไม่เสียค่าใช้จ่าย แป้นจมูกหลุดหายเหลืองแข็งพวกนี้แว่นคับหลวมเข้ามาได้ตลอด
และจะบอกไว้นะคะทุกคน warranty นี้นะคะ ไม่เสียค่าบริการเพิ่มนะคะ ถูกไหมคะ
ใช่ถูกค่ะบริการให้ฟรีค่ะทุกสาขาด้วย
ใช่ ฟรีเลย บอกเลยนะคะว่าสายตาเนี่ยสำคัญสุดๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าได้แว่นใหม่นะคะ มองอะไรชัดๆ โลกก็จะสดใสเปิดโลกมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจอยากได้แว่นใหม่นะคะ ลองมาปรึกษาหอแว่นได้ค่ะ ที่นี่นะคะจะมีผู้เชี่ยวชาญสามารถแก้ปัญหาสายตาของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็กรอบเขานะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ มีหลายรุ่นหลายแบบนะคะ ยังไงก็ลองแวะเข้ามาที่หอแว่นได้ทุกสาขานะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวป้าไก่จะใส่ไว้ใน description box ให้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะลุงเด้งป้าไก่ก็ต้องไปแล้วค่ะ กลับไปพร้อมแว่นใหม่นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย